สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีการต่อสู้ชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม มาจนถึง ตอน นักวาดการ์ตูน ตอนที่ 16 ซึ่งเป็นการต่อสู้ชีวิตหลังจากเจ้านายระดับจังหวัด เรียกตัวไปทำหน้าที่เป็นนักวิชาการด้านศิลปะ ทว่าไม่นานก็มีปัญหาอีก คนเจ้าปัญหานี่ครับ ท้ายสุดจึงต้องพาตัวเองกลับมาสู่โรงเรียนตามเดิม แต่คราวนี้มาไกลถึงอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ตอนนี้ผมจึงให้ชื่อตอนว่า คนไม่รักดี ปีพ.ศ. 2523 เราข้าราชการระดับหัวหน้า วงเล็บระดับ 47 ขึ้นไป ถูกกำหนดมาจากเบื้องบนว่าจะต้องจบการศึกษาอย่างน้อยปริญญาตรี ยิ่งถ้าได้ปริญญาโทเอกยิ่งดี เพราะยุคสมัยเปลี่ยนไป มีคนเรียนจบปริญญาตรีโทมากขึ้น การไม่จบปริญญาตรีทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่ศรัทธา มีปัญหาในการบังคับบัญชา จึงมีบางมหาวิทยาลัยให้สิทธิ ข้าราชการที่เป็นหัวหน้างาน ที่ไม่จบปริญญา ไปเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้ หน่วยงานละ ปีละ1 คน โดยไม่ต้องสอบเอนทรานซ์เรียกว่าการศึกษาต่อประเภทก และการไปเรียนก็มีตัวช่วยไม่ให้สอบตก ตัวอย่างเช่นปี 2518 ที่ผมไปเรียนต่อปริญญาตรี หัวหน้าส่วนการศึกษาที่เป็นเจ้านายของผม ก็ได้รับโอกาส ในการศึกษาต่อประเภทก แต่ต้องเลือกเรียนวิชาเอกประถมศึกษา เพื่อกลับมาบริหารการศึกษาระดับประถมต่อ ระหว่างที่เรียนท่านต้องทำสื่อการสอนประเภทหนังสือส่งเสริมการอ่านมีข้อความประกอบรูปภาพ ท่านก็ เดินไปที่หอพักของผมและให้ผมวาดเขียนให้ทั้งหมด พอท่านเรียนจบท่านจึงได้เอาตัวผมมาอยู่ที่ส่วนการศึกษาจังหวัด ส่วนนายมโนหัวหน้างานการเจ้าหน้าที่ ที่แสดงอาการรังเกียจผมเพราะผมพิการ พอมาปีนี้วงเล็บปี 2521 ก็ต้องรีบหาใบปริญญามาโปะหัวไม่เช่นนั้นจะเสียสิทธิ์ ทั้งไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการฝ่ายงานอีกต่อไป นายมโนจึงดิ้นพล่านเพราะยังไม่ได้ปริญญาตรี ไอ้ที่เคยไปสอบเอนทรันแข่งกับเด็กๆก็สอบไม่ผ่าน จะไปสมัครเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเปิด เช่นม.รามคำแหงม.สุโขทัยก็กลัวเรียนไม่จบ พอดีวิทยาลัยครูภูเก็ตเปิดสอน หลักสูตรกสบป. คือข้าราชการประจำการนะครับ มีข้าราชการในจังหวัดอำเภอหัวหน้าหมวดการศึกษาอำเภอครูใหญ่และครูน้อย ตามโรงเรียนต่างๆไปเรียนกันมาก เพื่อนำใบปริญญามาปะซ่อมรูโหว่ของแต่ละคน สำหรับนายมโนหลายปีที่ผ่านมา ความที่เป็นหัวหน้าฝ่ายงานการเจ้าหน้าที่ มีคนพูดกันว่า ใครอยากจะย้ายโอนตำแหน่งไปมา อยู่โรงเรียนใดที่สะดวกสบาย ให้มาหานายมโนทุกคนจะได้ตามที่ต้องการ ข้าราชการในสำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัดจึงมีนายมโนคนเดียวที่มีรถยนต์เก๋งยี่ห้อดังผลิตในยุโรปใช้ ขณะที่คนอื่นๆมีแค่รถกระบะญี่ปุ่นมือสองมือสาม แต่พอช่วงปีพ.ศ. 2523 การสอบบรรจุครูถูกเปลี่ยนมาใช้การสอบแบบสายฟ้าแลบ คือออกข้อสอบเดี๋ยวนั้นประกาศผลสอบในวันนั้น และผู้ทำหน้าที่ออกข้อสอบ ควบคุมการสอบจะต้องเป็นผู้ที่จบปริญญาตรีเป็นอย่างต่ำ ข้าราชการในสังกัดสำนักงานส่วนการศึกษาที่จบปริญญาตรีจึงมีแต่ หัวหน้าส่วนการศึกษา ผม หัวหน้าหมวดการศึกษาและศึกษานิเทศบางคน เป็นกรรมการคุมสอบและออกข้อสอบโดยมีปลัดจังหวัดเป็นประธาน ทำให้นายมโนเหมือนถูกลดชั้นลงไปอยู่ต่ำกว่าผม ทว่าผมก็ได้สิทธิ์ทำหน้าที่เป็นกรรมการคุมสอบและออกข้อสอบอยู่2 ปี ช่วงที่พวกเจ้าหน้าที่ในสำนักงานส่วนการศึกษาจังหวัด ใช้วันหยุดเสาร์และวันอาทิตย์ไปเรียนเอาใบปริญญาตรี ที่วิทยาลัยครูภูเก็ต และระหว่างที่เรียนวิชาเอกประถมศึกษา งานที่จะต้องส่งอาจารย์คือการจัดทำสื่อการสอนและอุปกรณ์การสอน ที่มีทั้งรูปภาพและหนังสือส่งเสริมการอ่าน คนที่มีความรู้และถนัดในด้านนี้มีผมอยู่คนเดียวในสำนักงาน ทุกคนจึงต่างมายึดเอาผมเป็นที่พึ่งแม้แต่นายมโนซึ่งมีอคติต่อผมมาตลอดก็จำเป็นที่จะต้องมาอ้อนวอนขอให้ผมช่วยสอนกระทั่งช่วยทำให้เขียนให้ โดยที่ผมก็ไม่โกรธหรืออาฆาต คือผมอุทิศ ตนช่วยทุกคนทั้งวาดรูปแต่งหนังสือนิทานส่งเสริมการอ่านเขียนบัตรคำบัตรภาพ แถบข้อความให้กับนายมโนและทุกๆคน เพื่อให้พวกเขาได้ส่งอาจารย์ผู้สอนโดยไม่เคยเรียกเงินค่าเขียนหรือวาด กระทั่ง2 ปีผ่านไปเจ้าหน้าที่ทุกๆคนในส่วนการศึกษาก็สามารถผ่านหลักสูตรปริญญาตรีไม่มีใครตกค้าง ปีพ.ศ. 2525 นายมโนหิรันหัวหน้าฝ่ายงานการเจ้าหน้าที่ จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูภูเก็ต ทำให้มีอำนาจที่จะแต่งตั้งให้ใครไปทำหน้าที่ใดในการสอบบรรจุครูหรือไม่ให้ไปทำหน้าที่ ก็ได้ ทำให้ผม ไม่มีชื่ออยู่ในคณะกรรมการการสอบบรรจุครูอีกต่อไป พอดีกับที่ปีนั้นส่วนการศึกษาจังหวัดถูกโอนไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ พันตรีสรธรรมจริงจิตปลัดจังหวัดพ้นจากหน้าที่การเป็นผู้บังคับบัญชา ทำให้ฐานะและหน้าที่ของผมเปลี่ยนไป แต่กลับไปมีรายชื่อติดอยู่ในคณะกรรมการตรวจรับพัสดุโต๊ะเก้าอี้ ที่ผู้รับเหมารับจ้างผลิตให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในจังหวัด ผลิตเสร็จก็มาส่งมอบไว้ที่โรงเก็บของของโรงเรียนในอำเภอนั้นๆรอให้คณะกรรมการจากจังหวัดไปตรวจรับและนับจำนวน ผมประหลาดใจว่าทำไมคณะกรรมการต้องไปตรวจรับ กันตอน 5 โมงเย็น ที่หมดเวลาราชการแล้วทุกครั้ง เพราะเลิกงานแล้วผมอยากจะกลับบ้านไปอยู่กับลูกและภรรยา แต่ในเมื่อมีชื่ออยู่ในคณะกรรมการก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่เพราะไม่เช่นนั้นตอนที่ผู้รับเหมามารับเงินจากจังหวัด ก็จะต้องมีผมร่วมลงชื่อในใบตรวจรับพัสดุนั้นด้วย คณะตรวจรับพัสดุไปถึงอำเภอหนึ่งตอน 5:30 น.ในโรงฝึกงานโรงเรียนหน้าอำเภอมีโต๊ะเก้าอี้ที่ผู้รับเหมานำมาส่งมอบ วางซ้อนกันไว้เป็นพะเนิน ผมไปเดินเดินพิจารณาดูทีละตัว เห็นขาเก้าอี้บางตัวแตกเป็นเสี้ยว ผู้รับเหมาใช้ตะปูตัวเล็กๆตอกติดไว้และทาเชลเล็กกลบรอยแตก ผมยกลงมาวางคือไม่รับเก้าอี้ตัวนั้น จะต้องหามาเปลี่ยนใหม่ แต่มีมือมาดึงคอเสื้อผมแล้วพูดเสียงขาดๆว่า ไม่ต้อง มีหน้าที่เซ็นรับอย่างเดียว ทำให้ผมนึกโกรธและไม่กล้าตรวจต่อ คืนตรวจจะต้องมีเรื่องกันแน่นอน ผมจำใจต้องเซ็นชื่อตรวจรับพัสดุแม้ใจจะไม่อยากรับ เวลา6 โมงเย็นผู้รับเหมาขับรถเก๋งคันโออามาเชิญคณะกรรมการตรวจรับพัสดุไปกินอาหารค่ำ ที่ร้านอาหารมีดนตรีและนักร้องสาวนุ่งนิดห่มน้อยเต้นสายยายยักษ์ ชะเวิบชะวาบ มาขับกล่อมคณะที่ไปตรวจรับโต๊ะและเก้าอี้ รวมทั้งผม ทุกคนนอกจากผมดื่มเหล้าดื่มเบียร์กันอย่างสนุกสนาน ค่าอาหารบนโต๊ะผมคำนวณว่าน่าจะราว 1,000 บาท แต่ผมมองจานข้าวของผมเอง ทั้งข้าวและกับที่ผมกินน่าจะราว10 บาท ผมก็อิ่มและกินอะไรไม่ลงอีก แต่การที่ต้องมาเสียเวลานั่งอยู่กับหมู่คณะ จน5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน แล้วกลับ แถมทั้งคนขับและคณะกรรมการเมามึนขับรถสายเป็นงูเลื้อยจนเกือบจะตกถนนซึ่งถ้ารถคว่ำผมก็ตายฟรีไปกับค่าอาหารเพียง10 บาท แล้วผมจะมาร่วมขบวนกับคนพวกนี้ต่อไป ได้ยังไงเพื่ออะไร วันต่อมาผมเข้าไปบอกกับหัวหน้าฝ่ายการเงิน และพัสดุคนที่เคยไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนที่ก่อยาวและขอร้องว่า ต่อไปอย่าได้แต่งตั้งผมไปตรวจรับพัสดุอีกนะครับ ผมไม่อยากที่จะทิ้งลูกเมียไว้กับบ้านยามค่ำคืนดื่นดึก โดยไม่จำเป็นแต่ถ้าจะให้ผมไปขอให้ไปกันตอนกลางวันในเวลาราชการ ได้ไหมครับ ผลที่ได้รับคือผมถูกมองอย่างรังเกียจ เป็นบุคคลที่มีปัญหาเป็นบุคคลอันตราย พอดีกับหลังการโอนการศึกษาประชาบาลไปสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ งานการออกวารสารพังงาต้องส่งคืนให้ฝ่ายองค์การบริหารส่วนจังหวัดไปจัดทำกันเอง ส่วนผมถ้าจะอยู่ในสำนักงานการส่วนการศึกษาจังหวัดต่อไป ผมต้องทำเรื่องขอโอนจากตำแหน่งครู มาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการ พลเรือนหรือกพ.แต่ผมรู้ว่าถ้าผมขอโอนเข้าสังกัดกพ.ผมจะพบทางตันเพราะความพิการ แต่ถ้าผมขอกลับไปอยู่โรงเรียนผมอาจจะไปต่อได้ถึงตำแหน่งอาจารย์3ระดับ 8-9 ซึ่งเป็นทางก้าวหน้าในสายผู้สอนที่เพิ่งจะได้รับการกำหนดขึ้นใหม่ ที่ทำการปกครองจังหวัดก็รู้ในเรื่องนี้ดีว่า ผมกำลังอยู่ในภาวะอะไร วันหนึ่งคุณประเสริฐกวดกิจการหัวหน้าสำนักงานจังหวัด จึงสั่งความมากับเจ้าหน้าที่ในส่วนการศึกษาว่าให้ผมไปพบ เมื่อผมไปพบคุณประเสริฐถามผมว่า คุณไพบูลย์อยากโอนมาสังกัดกรมการปกครองไหม ผมจะทำเรื่องเสนอไปคือเราต้องการคนที่มีฝีมืออย่างคุณมาร่วมงาน ในสาย งานการปกครอง ผมถามอาจารย์ประเสริฐว่า ถ้าผมได้รับโอนมาอยู่ฝ่ายการปกครอง ต่อไปผมจะไปสู่ตำแหน่งใดได้บ้างนะครับ คุณประเสริฐตอบว่าคุณสามารถไปได้จนถึงตำแหน่งนายอำเภอเลยนะ ผมหัวเราะพูดขึ้นทันทีว่า นายอำเภอหลังค่อมขาเป๋นี่นะ อย่าดีกว่ามั้ง ผมไม่ควรมาทำให้กรมการปกครองต้องเสียภาพลักษณ์ ผมรู้ตัวเองดีครับ บุคลิกของผมไม่เหมาะขนาดตำแหน่งศึกษานิเทศเขาก็ยังไม่ยอมให้ผมเป็น คุณประเสริฐได้แต่ยืนอ้าปากค้าง ขณะเดียวกันผมยังรับเงินเดือนของโรงเรียนวัดควรนิยม แต่ผมพิจารณาแล้วว่าผมไม่ควรจะกลับไปที่นั่นอีกเพราะบ้านพักครูที่ผมอยู่และผมมีส่วนสร้างตอนนั้นตกไปเป็นของครูคนอื่นไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะกลับไปไล่ครูคนนั้นออกก็คงไม่ได้ ดังนั้นผมควรจะย้ายออกจากจังหวัดพังงาไปเลยจะดีกว่า ใจหนึ่งผมอยากกลับไปนครศรีธรรมราชบ้านเกิด แต่พอคิดคิดดูผมไม่อยากกลับไปที่นั่น เพราะที่นั่นเป็นเหตุทำให้ผมต้องออกจากบ้านพเนจรร่อนเร่มายังจังหวัดพังงา จนได้เป็นครูได้ไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีและเมื่อถามพี่ไรว่าน้องอยากเลือกไปที่ใดในระหว่างนครกับชุมพร พี่ไรตอบทันทีว่า อยากย้ายกลับไปอยู่อำเภอปะทิวบ้านพ่อแม่ของไร ผมพิจารณาแล้วก็เห็นดีด้วย ถ้าไปอยู่ที่นั่นผมจะต้องไม่ไปทำตัวโดดเด่นให้เจ้านายรู้จัก เพราะถ้าเจ้านายรู้จักผมอาจถูกเรียกตัวไปช่วยราชการไม่ที่อำเภอก็ที่จังหวัดอีกอย่างแน่นอน แต่ผมควรจะกลับลงไปอยู่โรงเรียนเล็กๆในชนบทที่ห่างไกลเพราะจะไปใช้เวลาที่เหลือจากการสอนนั่งเขียนนิยายภาพการ์ตูน ผมได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดดอนยางตำบลปากคลองอำเภอปะทิว ต่อแดนกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ การไปมาค่อนข้างไม่สะดวกตรงที่ต้องนั่งรถไฟแล้วต่อรถยนต์สองแถวอีกทอดแต่ว่าที่นี่ผมแทบไม่ได้เข้าสอนนักเรียนเลย คือจากปีพ.ศ. 2525 ที่ย้ายมาอยู่โรงเรียนวัดดอนยางครูใหญ่เห็นว่าผมย้ายมาจากสำนักงานระดับจังหวัด จึงมอบหมายให้ผมทำงานธุรการทุกประเภทแทนท่าน รวมทั้งงานการเงิน โดยครูใหญ่มีหน้าที่เพียงลงชื่อในเอกสารนำส่งเพียงอย่างเดียว จึงแทบทุกวันที่พอไปถึงโรงเรียนตอน 8:30 น.พอ 9 โมงผมต้องนั่งรถสองแถวย้อนกลับมาที่สถานีมาบอมฤตมาต่อรถไฟเพื่อเดินทางมาที่ที่ว่าการอำเภอปะทิวอีกครั้ง ถึงที่ว่าการอำเภอปะทิว ตอนราว 10:30 น.และพอส่งหนังสือราชการเสร็จผมก็กลับเข้าบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอเพียงครึ่งกิโลเมตร ผมดีใจที่พอกลับมาถึงบ้านผมได้นั่งลงวาดต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนอีกครั้ง แถมมีเวลาว่างให้ทำอย่างอื่นอย่างเหลือเฟือ จนกะว่าคราวนี้ผมคงจะสามารถทำเงินได้เป็นพันเป็นหมื่นดังที่เคยทำตอนอยู่ที่บ้านพักครูโรงเรียนวัดควรนิยมอีกแน่ๆแต่ทว่า วาดเสร็จส่งต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนไป3เรื่อง ที่สำนักพิมพ์ที่เดิม เวลาผ่านไป1 เดือน ต้นฉบับนิยายภาพการ์ตูนถูกส่งคืนพร้อมจดหมายบอกว่า คุณหยุดเขียนไปนาน 5-6 ปีตอนนี้แควนของคุณลืมคุณหมดแล้วเราขอคืนต้นฉบับทั้งหมด ผมอ่านจดหมายแล้วเข่าอ่อน กระทั่งปีพ.ศ. 2529 ผมทนอยู่โรงเรียนวัดดอนยางต่อไปไม่ไหว ถ้าไม่ได้สอนนักเรียน ผมจึงอ้างเหตุว่าแพ้ฝุ่นในระหว่างนั่งรถสองแถวบนถนนดินลูกรังและผมเป็นโรคหืดหอบ มีใบรับรองแพทย์ ทำให้ผมได้รับการย้ายจากโรงเรียนวัดดอนยางมาอยู่โรงเรียนบ้านดอนทรายอำเภอปะทิวบ้านสวน บ้านและสวนที่ผมจะมาสร้างประมาณ6 กิโลเมตร ปีพ.ศ. 2529 ที่ย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านดอนทราย ผมได้รับการมอบหมายให้เป็นครูสอนชั้นป.4 มีครูผู้หญิงวัย50เป็นครูใหญ่ พอเวลา 4 โมงเย็นผมก็กลับมาบ้านแต่คราวนี้ไม่มีงานวาดการ์ตูนให้ทำแล้ว ผมจึงหันไปสนใจพื้นดินป่ารกหลังบ้าน ผมคิดจะทำสวนปลูกทุเรียนและคิดมาตลอดว่า ถ้าข้างบ้านหรือบริเวณบ้านมีทุเรียนสักต้นสองต้นแล้วออกดอกออกผลมาให้ผมเห็นผมจะมีความสุขมาก แต่ที่นี่ ลูกเขยพ่อเริ่มหรือสามีของพี่สาวของพี่ไรทั้งสองคนนอกจากจะทำนาเมื่อถึงฤดูกาลพอเสร็จหรือพ้นหน้านาสามีพี่สาวเที่ยวรับจ้างถางถากตามสวนคนอื่น และสามีของพี่สาวอีกคนว่างจากนาก็เลี้ยงไก่ชนเลี้ยงนกเขาพ่อเริ่มจึงสนับสนุนผม เมื่อผมบอกว่าอยากปลูกทุเรียน ผมเร่งปลูกกระท่อมลงไปในสวนหน้าที่ดินที่ติดถนน พอดีในตำบลนี้มีไม้เคี่ยมเป็นไม้เนื้อแข็งขึ้นอยู่ในป่าบนภูเขามากมาย ทำให้มีการลักลอบ ตัดมาแปรรูปขายกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ส่วนปีกไม้ถูกทิ้งไว้ทั่วทั้งป่า ผมจ้างพวกชาวบ้านให้เก็บปีกไม้มาขายผมจ้าง ผมจ้างช่างสร้างเป็นกระท่อมตามรูปแบบที่ผมวาดแปลน เป็นกระท่อมปีกไม้หลังแรกที่สวยที่สุดในอำเภอปะทิว เดือนที่ผมย้ายมาฝนยังไม่ตก การถากถางและกำจัดวัชพืชจึงเป็นไปอย่างไม่ยาก จากนั้นก็จ้างรถมาดันตอไม้ออก พอเปิดเรียนเดือนพฤษภาคมฝนเริ่มตก ผมขับจักรยานยนต์ไปโรงเรียน ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอ ที่ทุกวันอังคารมีตลาดนัดมีพ่อค้านำ ต้นพันไม้ต่างๆมาขายผมไปเลือกต้นทุเรียนพันหมอนทองมา20ต้นเงาะ10ต้นมะม่วงพันธุ์ต่างๆมังคุดเงาะลองกอง เงาะ10ต้นมะม่วงพันธุ์ต่างๆมังคุดเงาะลองกองอย่างละ 4-5 ต้น นอกนั้นเป็นขนุนฝรั่งชมพู่ นับรวมแล้วได้51ต้น เป็นต้นพันธุ์ทาบกิ่งปักชำมาในถุงดำ นอกจากมังคุดกับทุเรียน กะปลูก 3-4 ปีก็ได้กิน พวกลูกๆไปเรียนที่โรงเรียนหน้าที่ว่าการอำเภอ ระยะทางราว600 เมตร ผมให้เดินไปกลับ ส่วนผมขับจักรยานยนต์ไปสอนโรงเรียน ไปสอนนักเรียนที่โรงเรียนบ้านดอนทรายห่างจากบ้านไปราว5 กิโล พอเลิกเรียนกลับถึงบ้านผมผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดครูออกสวมใส่ชุดชาวสวนทำสวนไปจนใกล้มืดค่ำ ส่วนในกระท่อมพี่ไรมองเห็นช่องทางของเธอที่จะทำมาค้าขายอีกครั้ง เพราะตอนอยู่ที่คุระบุรีเราเคยเปิดร้านขายสินค้าจำพวกขนมเด็กมาก่อน และเพราะการย้ายจึงทำให้อาชีพที่เธอรักพังพับไป กระท่อมปีกไม้ของผมจึงกลายเป็นร้านขายขนมนมเนยรวมทั้งของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่นสบู่ยาสีควันยาสระผมผงซักฟอก ซึ่งต้องนั่งรถบัสประจำทางที่แล่นผ่านหน้าบ้านไปซื้อมาจากในตัวจังหวัด ทำให้กระท่อมของเรากลายเป็นร้านค้าประจำหมู่บ้านไปแต่บัดนั้น พอดีกับตอนย้ายมาจากพังงาเรามีโทรทัศน์จอ 26 นิ้วมาด้วย ปีนั้นการรับสัญญาณโทรทัศน์ในจังหวัดชุมพร ต้องติดตั้งเสาสูง 20-30 เมตร จึงจะรับสัญญาณภาพจากระยองและสุราษฎร์ธานีได้ ซึ่งผมลงทุนไปราว10,000 บาทในการจ้างช่างมาติดตั้งเสารับสัญญาณโทรทัศน์ ผู้คนจึงแห่กันมานั่งดูทั้งกลางวันและกลางคืนกลายเป็นสิ่งดึงดูดลูกค้าที่สำคัญ จากที่แรกๆพี่ไรขายแต่พวกขนมนมเนยกับสิ่งจำเป็นต้องใช้ ต่อมาลูกค้าขอให้เธอขายบุหรี่เบียร์และเหล้า ขณะที่ผมแต่ละวันแทบจะไม่ได้มานั่งที่ร้าน มีแต่พี่ไรที่ตลอดวันเธอได้พูดคุยกับชาวบ้าน ผมจึงเป็นเหมือนคนนอก และพี่ไรไม่เห็นด้วยกับที่ผมทำสวนเธอบอกว่าต้องใช้ทุนมาก ได้เงินช้าเป็น 10-20 ปีกว่าจะขายพืชผลได้หรืออาจไม่คุ้มทุนที่ลงไปส่วนร้านค้าลงทุนไปเช้าบ่ายเย็นก็ได้เงินกลับมาแบบวันต่อวัน วันหนึ่งเวลาประมาณ5 ทุ่ม ผมนอนหลับอยู่ในห้องหลังร้าน ได้ยินเสียงคนมาเอะอะโวยวาย ผมจำเป็นต้องลุกออกมาดูก็พบว่าชายหนุ่มอายุราว25 ปีผิวดำหน้าตาอัปลักษณ์อยู่ในสภาพของคนมึนเมาทุบขวดทุบแก้วกับพื้นปูน และแผ่นกระดานปีกไม้ ที่หน้าร้านของผม พ่อตามึงโกงที่ตรงนี้ไปจากปู่ของกู ปู่ของกูมาจับจองที่ตรงนี้ไว้ก่อน ปู่กูชะล่าใจยอมให้พ่อตามึงมาปลูกกระท่อมขออาศัย ตอนแรกปู่กูไม่นึกว่าพ่อตามึงจะโกง นายคนเมาอ้างเรื่องที่ผมไม่มีส่วนรู้ส่วนเห็น ครับ ตอนนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามต่อไปหรือทุกๆตอนได้ใน Facebook ชื่อไพบูลย์ พันธ์เมืองภาษาไทยนะครับขอบคุณครับ